และแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของงานลามิเนต ซึ่งลามิเนตก็คือแผ่นปิดผิวชนิดหนึ่งนะซึ่งเราจะนำมาปิดวัสดุที่เป็นไม้นะครับ หรือนำมาเก็บงานอีกที่ ตัวลามิเนตนะครับจะมีให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้ลายหินอ่อนหรือแม้กระทั่งสีธรรมดาก็มีนะครับ ที่สำคัญคือเขามีความคงทนสูงมากนะครับ ทนน้ำทนไฟ บางรุ่นก็ยังมี texture ที่ดูสมจริงอีกด้วย การติดตั้งก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เราก็จะทำการยึดด้วยกาวยางนะครับรอกาวยางให้แห้งหมาดแล้วก็วางวัสดุปิดผิวบนแผ่นไม้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการตกแต่งขอบอีกทีนะครับ ซึ่งมีด้วยกันหลากหลายเทคนิคส่วนตัวนะครับที่ค่อนข้างชื่นชอบ และก็ค่อนข้างสวยงามก็คือการใช้ไม้ฉากนะครับในการกัดขอบลามิเนตนะครับ หลังจากนั้นก็ขัดให้เรียบร้อยนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดแล้วเราก็จะทำการเช็ดคราบกาวที่นำมาติดลามิเนตนะครับด้วยทินเนอร์ เทคนิคง่ายๆก็คือให้เรารีบเช็ดเลยหลังจากที่ติดเสร็จนะครับมันจะได้ออกง่าย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บขอบด้วยสี ซึ่งเราก็เลือกใช้เทคนิคง่ายๆนะครับด้วยการใช้แป้งนะครับทาสีพ่นอุตสาหกรรมลงบนขอบ แล้วก็ลืมไปนะครับเรายังไม่ได้ปิดแผ่นข้างหน้าเลยนะครับเราก็ทำการปิดแผ่นข้างหน้าอีกทีนะครับแล้วยิงยึดให้แน่นด้วยสกรูนะครับยิ่งยิงเยอะก็ยิ่งแน่นนะครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือการนำลิ้นชักกลับใส่เข้าไปในที่เดิมนะครับลิ้นชักของเราก็มีลื่นบ้างสะดุดบ้างนะครับก็เป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะครับแล้วก็ผลงานที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้